แจ้งเหตุแจ้งเหตุหนึ่งสามหนึ่งเปลี่ยน
ทราบขอทราบรายละเอียดได้ไหม
ร้ายสองคนเสื้อยืดสีขาวรถ สีเขียว ใส่โม่งดำเสื้อยืดสีดำสองคนเปลี่ยน
คนร้ายใช้รถ คนร้ายชายสองคน สวมไอ้โม่งสวมหมวกไอ้โม่งใช้จอยอรับแจ้งครั้งสุดท้ายมุ่งหน้าไปทางอำเภอเก่า ให้ช่วยวันสี่วันสิบห้า เบื้องต้น ให้ตรวจสอบบอกวันสิบห้าแจ้งพี่น้อง
สองพี่น้องสืบสวน
สืบสวน
สวนวอซีติดตามคนร้ายคนร้ายที่ใช้ถนนเทศบาลหนึ่งมุ่งหน้าวัดดอนเปลี่ยน
เราแจ้งเพิ่มเติมรับแจ้งจากชุดสืบสวนติดตามใช้ถนนเทศบาลหนึ่งมุ่งหน้าวัดดอน ผมเราแจ้งปลอที่วัดสี่ ให้วัดสี่ประจำจุดวัดสี่สังเกตลักษณะรถคนร้ายและ ถูกต้องแจ้งและสุพรรณซ่าและแผนซ้อมแผนไปช่วง ช่วงนี้สองพี่น้องซ้อมแผนไป
พี่น้องเขตสอง
ในตัวเกตสอง
ผู้ต้องสงสัยนะยี่สิบสามหน้าวัดอภวันนะยี่สิบสามหน้าวัดอภวันตอนนี้ติดตามอยู่
มุ่งหน้าไปทางแม่เปลี่ยน สืบสวนพี่น้อง สองสามศูนย์สายต่อเขตสองวัดอภรได้เป็น ครับพี่น้องสองหนึ่งพี่น้องสองศูนย์สี่เส้นดอนกลางอำเภอเก่า
พี่น้องเขตสอง
ไปต่อเขตสอง
เขตสองพร้อมสามศูนย์ควบคุมได้กว่ายี่สิบไปแล้วแจ้งพี่น้องสองหนึ่งสองศูนย์วสิบห้านำตัวผู้ต้องหาส่งสภ
ต่อไปน้องทราบ ไปต่อเขตสองพร้อมสามสิบสืบสวนไปแล้ว
สองพี่น้องพี่น้องสองหนึ่ง
พี่น้องสองหนึ่ง
พี่น้องสองหนึ่งพร้อมวัฒนศูนย์สืบสวนจย ยี่สิบ ผู้ต้องหาดังกล่าวนำส่งสภเวลานี้
พี่น้องทราบพี่น้องสองหนึ่งพมสามสิบสืบสวน สี่หนึ่งเจ็ดสอง นำผู้ ต้องหานำส่งสภวรานี